สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะครับมาพร้อมกับ HINO นะครับผมดูโทนะครับ inverter 300 นะครับ หรือรหัสของเขานะครับ XZU 600R นะครับผม คันนี้เป็น HINO ตัวใหม่แล้ว ไฟเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับป้ายเล็กไม่ติดเวลา ป้ายจังหวัดกรุงเทพด้วยนะครับผม หมวกลู่ลมพร้อมๆนะครับ รถห้างแท้นะครับ ออกจากศูนย์ HINO ประเทศไทยนะฮะ ข้างหลังของเขานะครับ กระบะยาว3เมตร50 คันนี้ผมลงกระบะยาว3เมตร50 ให้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนต้องการคอกเตี้ยสูงยังไงก็สามารถบอกกับทางเต็นท์ได้เลยนะ ว่าต้องการสูงขนาดไหน หรือว่าจะเอาไปพร้อมแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าแบบนี้มันจะได้เปิด 3 ด้านได้ด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลา ใบขับขี่บุคคลธรรมดาสามารถขับขี่ได้ ไฟท้าย LED สแตนเลสนะครับผม กระบะเป็นกระบะมือหนึ่งนะครับผมโครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดเหมือนทุกๆคันนะครับ พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในของเขาดีกว่านะฮะ รถทุกคันที่เต็นท์นะครับผมบอกเลยว่าสวยทุกคันนะฮะ ภายในห้องเครื่องอะไรพวกนี้ผมคัดเกรดมาอย่างดีนะครับผมเพราะว่าเรามีรับประกันให้กับลูกค้าด้วยนะฮะ คันนี้ไมล์120,000นะครับผม120,000กิโลนะฮะ คันนี้นะครับมีถุงลมแอร์แบ็กด้วยนะครับผม พาไปชมห้องเครื่องเขาดีครับ ห้องเครื่องเขานะครับเป็น common rail แล้วนะครับผมเป็น136แรงม้า 4,000 ซีซีนะครับพวงมาลัย power มีเทอร์โบนะครับผม ก็คือ เครื่อง common rail แล้วนะครับผมแรงกว่า NLR นะครับผมราคาถูกกว่า NLR ด้วยผมบอกเลยว่าใครที่มีงบประมาณ 500,000 ไปปลายๆไม่เกิน 600,000 นะครับ HINO ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับผมแหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยเหมือนกันด้วยนะฮะ รถคันนี้ HINO คันนี้ปี 2561 นะครับผม สวยมากๆไม่ข้าม 600,000 นะครับผมบอกเลยว่า ลงตัวนะฮะใครสนใจนะครับที่จะมาชมรถที่เต็นท์นะครับ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่นิมิตใหม่ปากซอย 38 ติดถนนใหญ่นะครับผม ฝากฮีโน่คันนี้ไปด้วยนะครับถ้าลูกค้าต้องการตู้หรือว่าต้องการคอกอะไรก็บอกเราได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ